พลตำรวจโทบุญจันทร์ก่อนครับ
ค่ะท่าน
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกระผมพลตำรวจโทบุญจันทร์ นวลสายสมาชิกวุฒิสภา ท่านประธาน ท่านประธานครับ ท่านประธานครับท่านประธานต้องแข็งหน่อยนะครับ
ท่านบุญจันทร์เอาเข้าเรื่องเลยครับ
ครับผม
ครับ
ผมในฐานะประธานกรรมาธิการกฎหมายและการยุติธรรม ผมเสนอ ท่านกรพจน์มานะครับ เสนอมาตามนี่ตามตัวหนังสือเลยนะครับ เพื่อ แจ้งต่อประธานวุฒิสภาเพื่อขอให้วุฒิสภาแต่งตั้งแทนตำแหน่งที่ว่าง ชัดเจนไหมครับเนี่ย ชัดเจนเลยครับตัวเลขชัดเจนนี้บังเอิญพอในที่ประชุมก็มีท่านอื่นเอ้า ก็อยากเป็นด้วยนะเสนอชื่อขึ้นมาก็อยากเป็นด้วยเพราะเป็นด้วยเราก็ต้องมาใช้วุฒิสภาเป็นเสียงส่วนรวม ตอนนี้กำลังประชุม กรรมาธิการกฎหมายและการยุติธรรมนะครับ ยังไม่ถึงคณะอะไรพัฒนาการเมืองเลย เอาเอาคณะผมนี่ก่อนครับท่านประธานครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ